แทงขาล่วงมาแล้วแทงขาล่วงมาแล้วคุณผู้ชมแทง อยู่บนตูดมาเลยเนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับวันนี้ครับอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Shadow of the Colossus นะครับซึ่ง ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ผมรู้มาว่าเกมนี้มันต้องปราบยักษ์ทั้งหมด16ตัวนะครับปราบยักษ์นะ16ตัวคือมันเป็นเกมที่ดังมากๆมันเป็นเกมในตำนานเลยแหละโอเคครับมาเข้าสู่เกมกันเลยเริ่ม
โซนี่ พรีเซนต์ เจแปนสตูดิโอ พรีเซนต์ บลูพอยท์ พรีเซนต์ เสนอ
เปิดเรื่องมานะครับมีนกอินทรีบินผ่านมานะครับ พระเอกของเรา เก่งเก่งโดดข้ามเหวมาได้ด้วย แล้วก็เดินเข้าป่า ภาพสวยอยู่ ที่ผมปรับแบบปรับสุดเลยนะ และแล้วฝนก็ตกลงมา หลบฝนสักหน่อย เดินไปเรื่อยๆ โอ้ นี่คือปราสาทของเราเหรอเนี่ย ว้าว ปราสาทใหญ่เบ้อเริ่มเลย
พบกับเกม Shadow of the Colossus ให้เสียงภาษาไทยโดย ผมกรชอบนอนตี1
โอ้ วิวอย่างสวยครับ อย่างเสียวว่าเดิน นี่คือเดินเข้าบ้านใช่ไหม ปราสาทของเรานั่นเอง Sound effect คือสุดยอด นี่คือผมใส่หูฟังเล่นด้วยนะ มันเลยแบบเสียงแบบกระหึ่มอยู่ในหูเลยไง มาแล้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเลยนะครับ มาเล่นเลย ยังเดินไม่ถึงบ้านอีกเหรอ เดินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ นี่คือบ้านเราจริงๆใช่ไหมเนี่ย เป็นปราสาทเนาะ มันไม่เชิงบ้านอะ อู้ ว้าว ม้าไม่กล้าลง ตัวเราบอกลงไปเลยไม่เป็นไร มีข้าอยู่ด้วยได้ไม่ต้องกลัวหรอก และม้าคู่ใจเราก็เดินลงไปพร้อมกับเรา แล้วประตูก็ได้ปิดตึง โอ้โห ข้างล่างนั่นตกไปตายได้เลยนะน่ะ โอ้โห มีแบบพยศด้วยนะ พยศ ข้างหน้านั่นมีแสง อย่างสวยเลยเป็นรูปแบบเหมือนรูปสัตว์เลยอ่ะ ลงจากม้า เอาอะไรมาด้วยนั่น อ๋อ นางเอกหรือเปล่า ผู้หญิง หรือว่าน้องสาวเรา เราก็ไม่อาจทราบได้ และเราก็เอาผู้หญิงคนนี้ขึ้นแท่นใช่ไหม อ๋อ มานอน เขาเป็นไรอ่ะ เขาตายแล้วเหรอ หรือสลบ หรือหลับ หรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
สถานที่แห่งนี้เริ่มต้นมาจากการกำทอนของจุดตัดกัน เป็นความทรงจำที่โดนแทนที่ด้วยเอนและนอสที่จารึกไว้ในหิน เลือดของเด็กหนุ่มได้ขึ้นสู่ท้องฟ้า และเป็นผู้ที่สามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นจากแสงได้ ในโลกนั้นว่ากันว่าถ้าอยากได้ก็เอาวิญญาณคนตายกลับมาได้ แต่ห้ามล่วงเกินแผ่นดินนั้นโดยเด็ดขาด
สรุปว่าผู้หญิงคนนี้เขาหลับหรือเขาตายแล้วหรือสลบไปหรือว่าร่างไร้วิญญาณเราก็ไม่รู้นะ นี่ไง มีตัวอะไรด้วยเนี่ย เหมือนวิญญาณ ได้เวลาบวกแล้วสินะ ชักดาบเลยลูกชักดาบ งอ ดาบมีแสงด้วย แสงสีฟ้า ป้องกันแสง UV อ๋อ อ๋อ มันแพ้แดดเหรอ
คุณมีดาบโบราณนี่นา ดังนั้นเจ้าจึงเป็นมนุษย์
คุณคือ dormin เหรอครับ ผมได้รับแจ้งมาว่า ณ ที่แห่งนี้ มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมวิญญาณของคนตายได้
นายถูกต้องแล้ว พวกเราคือคนที่ถูกเรียกว่า dormin
คือว่าเธอเป็นผู้เสียสละเพราะว่าเธอมีชะตากรรมที่ต้องสาปครับ ได้โปรดนำวิญญาณของเธอกลับมาให้ผมด้วยนะ
วิญญาณสาวน้อยคนนั้น วิญญาณที่เคยสูญเสียไปแล้ว จะนำกลับคืนมาไม่ได้ มิฉะนั้นมันจะไม่ใช่กฎของมนุษย์ ด้วยดาบเล่มนั้นน่ะเหรอ แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอก
ฮะ จริงเหรอครับ
แน่นอนว่าเจ้าบรรลุสิ่งที่เราขอ
และผมต้องทำอะไรบ้างครับ
เจ้าจงดูรูปตรงกำแพงที่ยืนอยู่ตรงนั้น เจ้าต้องทำลายมันให้หมด แต่พวกรูปปั้นเหล่านี้จะไม่ถูกทำลายด้วยมือมนุษย์
แล้วผมควรทำยังไง
ในดินแดนนี้มีมหึมาที่เป็นอวตารของรูปเคารพ ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะยักษ์ใหญ่เหล่านี้ได้ รูปปั้นพวกนี้จะตกลงมา
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้ว
แต่ราคาที่เจ้าต้องจ่ายนั้น หนักหนาสาหัสอย่างแน่นอน
มันไม่สำคัญเลยครับ
งั้นก็ดี จงกำเนิด ดาบแห่งแสง เจ้าจงไปตามทางที่ดาบแห่งแสงได้ชี้ไป ไปเลย ไปตามหาพวกยักษ์ แล้วก็ตามฆ่ามันซะ ไปเลย ออกเดินทาง
มาครับ เริ่มเล่นกันเลย ก็เนื้อเรื่องที่เขาพูดมาเมื่อกี้เนาะ ก็ประมาณว่า ถ้าเราเนี่ยอยากให้ดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้กลับมาเนาะ ก็เราก็ต้องไปปราบยักษ์อะเนาะ ทั้งหมด 16 ตัว เพื่อที่จะได้นำดวงวิญญาณกลับมาเนาะ โอเคครับ ไปเล่นกันเลย มาครับ โอ้โห อย่างสูง <laughs> ลงแบบนี้ไงเหรอ ลงแบบเถื่อนมาก ไป ไหนดูซิไปทางไหน ไปเราจะไปหายักษ์ตัวที่1กันนะครับ โดยการดูดาบ ดูที่ดาบนะครับ มาทางนี้เนาะ โอเค มันอยู่ทางนี้ ป่ะ ยังไงสิ ขึ้นทางนี้เหรอ โอเค มาถึงแล้วครับ จุดที่ยักษ์อยู่ ลงเลยลูกไป ขึ้นลูก R1 อึ๊บจ่อ อึ๊บจ่ออึ๊บจ่ออึ๊บจ่อไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป อึ๊บ โอเคขึ้นมาแล้วบังคับยากนิดนึงนะเนี่ย ยังไงต่อ ฮึบ กระโดดมาทางนี้แล้วก็กระโดดขึ้น แล้วก็กระโดดขึ้นไปอึ๊บจะ ยังไงต่อ ค่อยๆเดินแล้วก็มาทางนี้ อุ้ยจอ R1 สามเหลี่ยมอ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วก็อันนี้ก็กระโดดขึ้นไปใช่ไหม โอเค ฮึบ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วแล้วไงต่อกระโดดขึ้นไปอีกฮึบ ฮึบจอเรียบร้อยแล้วไงต่อ อุ้ยอ๋อมาทางนี้มาทางนี้โอเคโอเค ดูละ อุยเรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้วนี่ไง อ๋ออย่างสวยครับอย่างสวย เอาแล้วยักษ์ตัวที่หนึ่ง อือหือ ได้เวลาบวกแล้วคุณผู้ชมครับ ไหนใช้ธนูยิงก่อนไหมขั้นแรก เปี้ยว <laughs> ยิงไม่โดน เฮ้ยหันมาทางนี้หันมาทางนี้กล้องบังคับยากนิดนึงนะเนี่ย ปุ๊บ โดนหลังไหมโดนหลังไหม เฮ้ยมันไม่ไอเนี่ย มันไม่หันมาด้วย มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว มันหันมาอุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม อืม
ชูดาบของเจ้าขึ้นเพื่อสะท้อนแสงไปยังยักษ์ใหญ่ พลังของมันจะถูกเปิดเผย
หนีก่อนหนีก่อน จะขึ้นตัวมันยังไงก่อน แหม จะขึ้นตัวมันยังไงก่อน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ขน เฮ้ย ปึ๊บ นี่ไง แทง นี่ไง แทงได้แล้ว แทงได้แล้ว โอ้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  แทงขาล่วงมาแล้ว แทงขาล่วงมาแล้วคุณผู้ชม เออ ย่อ แทงขาล่วง แทงขาอีก แล้วไงต่อทีนี้ อ๋อ ตายไปอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ไง โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ โอ้ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อยู่บนตูดมาเลยเนี่ย เออ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เออ จับไว้ จับไว้ เออ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมานี่ โอ้ เออ มาแล้ว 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 ขึ้นมาแล้ว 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 ขึ้นมาบนหลังคอมาแล้ว เฮ้ย นี่ไง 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 หัวมัน หัวมัน เฮ้ย มันสลัด มันสลัดใหญ่เลย นี่ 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 แทง จุดอ่อนอยู่นี่ แทง เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว เลือดมันเหลือครึ่งหลอดแล้ว แทงอีก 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 จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยวิญญาณออกมาแล้ว ใช่ปะวิญญาณออกเนาะ โอ้ โอ้ นี่ไง วิญญาณเข้าร่างเรา แล้วเราก็นอนสลบ นี่ไงคุณได้ถ้วยรางวัลมา อลังการงานสร้างมากคุณผู้ชมครับ save ดิรออะไรเรานี่ไง นี่เลย save complete เรียบร้อย ในที่สุดก็ฆ่าตัวที่1ได้เหลืออีก15ตัวเท่านั้น วิญญาณนอนมองเรานอนอยู่ โอ้ โอ้เจ็บไปหมดเลย อ้อ อ้าวทำไมเรามาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ วิญญาณของนางเอก นางเอกยังไม่ฟื้นเลยนะครับเนี่ย อะไรเอ่ย อ๋อรูปปั้นตัวแรกได้ล่วงลงมาเรียบร้อยอย่างที่ไอ้ dormin มันบอกเลย ว่าถ้าเกิดว่าถ้าฆ่ารูปปั้นตัวไหนตายอ่ะถ้าฆ่ายักษ์ตัวไหนตายก็คือ รูปปั้นจะร่วงลงมานะครับ
ศัตรูตัวต่อไปของเจ้าคือ ในถ้ำชายทะเลมันเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ รวบรวมความกล้าซะและจงเอาชนะมันให้ได้
โอเคครับผมสำหรับตัวแรก ยักษ์ตัวแรกเราก็ได้ฆ่าตายไปแล้วนะครับเหลืออีก15ตัวผมจะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันใน EP 2 นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ part ที่2สวัสดีครับ